เข้าสู่ช่วง Something to Know นะครับกับรายการ Good Morning Thailand นะครับแล้วก็หลากหลายข้อความที่ส่งกันเข้ามานะครับเกี่ยวเรื่องราวของดวงดาวหลายๆคนครับไปจับจองไว้แล้วนะครับมีหลายดวงดาวจองแล้ว คุณก็สามารถจองได้อีกนะครับซ้ำพื้นที่ได้อีกนะครับกับประเด็นที่ว่าคุณอยากไปทัวร์ดวงดาวดวงไหนนะครับถ้า
ค่ะ
อ่า
หากว่าคุณมีโอกาสได้เป็นนักบินอวกาศคนหนึ่งครับลองส่งมาแล้วกันครับ
ใช่ค่ะ
Facebook Twitter แล้วก็ Instagram นั่นเอง
อื ม
/mono29tv มาครับ
ในเบรกนี้พี่อยากจะไปดาวศุกร์
ไปทำไมคะ
ดาวศุกร์ทำไมล่ะ
จะได้เข้าใจผู้หญิงมากขึ้น
อ๋อผู้ชายมาจากดาวอะไรนะพี่
เมนฟอร์มมาไงดาวอังคาร
บ้า
ดาวอังคาร
เพราะนนท์ต้องการเข้าใจผู้ชายพี่เข้าใจอันนั้นนะในจุดนั้น ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาดูการสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะครับนายปราโบโวซูบินอันโตนะครับประกาศขอถอนตัวจากกระบวนการเลือกตั้งก่อนที่จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นายปราโบโวซูบินอันโตหนึ่งในผู้ลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีอินโดนีเซียซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญเพียงหนึ่งเดียวของนายโจโควิโดโดหรือโจโควีประกาศขอถอนตัวออกจากกระบวนการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการประกาศผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการเพียงไม่กี่ชั่วโมงขณะเดียวกันเขาก็ได้ขอให้ทีมงานสังเกตการเลือกตั้งของเขาทุกคนที่ไปรอฟังคำประกาศผลที่สำนักงานคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งอินโดนีเซียหรือ KPU นอกจากนี้นายปราโบโวยังระบุด้วยว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะทิ้งคะแนนเสียงที่ได้รับมาพร้อมกับยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะชนะหรือแพ้ในการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตย แต่การเลือกตั้งครั้งนี้มีการทุจริตที่เป็นระบบและกว้างขวางโดยเขาจะยื่นเรื่องคัดค้านผลการเลือกตั้งต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ก่อนหน้านี้นะคะที่ผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจาก KPU จะถูกประกาศออกมา หนังสือพิมพ์คอมปัสซึ่งเป็นสื่อรายใหญ่ในอินโดนีเซีย รายงานคะแนนที่นับจริงจาก KPU ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโจโควีได้คะแนนเสียง 52.61% เฉือนเอาชนะนายปราโบโวที่ได้รับคะแนนเสียง 47.39% นับว่าเป็นผลคะแนนที่ไม่คลาดเคลื่อนมากนักนะคะเมื่อเทียบกับผลจากหน่วยงานการนับคะแนนแบบรวดเร็วนะคะ
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดเผยว่านายโจโควีได้รับคะแนนเสียง 52.34% ในขณะที่นายปราโบโวได้รับคะแนนเสียง
ครับ
47.66% ค่ะขณะที่หนังสือพิมพ์จาการ์ตาโพสต์ของอินโดนีเซียก็ได้รายงานว่าก่อนที่จะถึงกำหนดการการประกาศผลการเลือกตั้ง 1 วัน สมาชิกกลุ่มมีราปูตินนะคะที่แปลว่าแดงและขาว ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนนายปราโบโวก็ออกมายอมรับความพ่ายแพ้แล้ว หลังจากที่ผลการนับคะแนนชั่วคราวจาก KPU แสดงให้เห็นว่านายปราโบโวมีคะแนนตามหลังนายโจโควี อยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ
ครับ
ครับนี่คือความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งที่อินโดนีเซียนะครับต่อไปเป็นข่าวที่ น้องนนท์จะอ่านนี้ซึ่งเหมาะน้องนนท์มากนะ
ทำไม ใช่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวเรื่องราวของลิงที่จังหวัดลพบุรีนั่นเองครับ
เอ้าตายแล้วไม่รู้เลยอ่ะขอโทษทีทีมงานติ๊กว่าเป็นข่าวที่เหมาะกับนนท์ข่าวลิงเหรอ
ที่ลิงหายไป
ลิงหายไปเราตามมาเกือบทุกวันเลยนะครับ
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับเดินหน้าแก้เหตุลิงก่อปัญหานะครับซึ่งระยะสั้นนี้นะครับก็จะแยกลิงเจ้าปัญหาครับส่วนระยะยาวครับจะเตรียมจัดระบบเก็บขยะใหม่นะครับพร้อมกับคุมประชากรลิงด้วย สำหรับความคืบหน้านะครับในการแก้ไขปัญหาลิงที่ก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่จังหวัดลพบุรีนั้นเนี่ยนะครับวันนี้คุณนิพนธ์โชติพลนะครับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับระบุว่าได้แบ่งออกเป็น2ระยะนะครับคือระยะสั้นจะมีการเคลื่อนย้ายลิงนะครับที่มีปัญหาเช่นสถานเพาะเลี้ยงป่านะครับพร้อมทั้งการให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายจากโรคติดต่อจากลิงและระยะยาวครับแก้ปัญหาการจัดเก็บขยะให้เป็นระบบและควบคุมจำนวนประชากรลิงโดยการทำหมันนั่นเองครับรวมถึงการจัดควบคุมพื้นที่ครับโดยอาจจะจัดทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นต้นพร้อมทั้งยังชี้แจงนะครับถึงขั้นตอนการจับลิงนะครับว่าไม่ได้ทำการทารุณแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าเป็นการใช้เหยื่อล่อนะครับอยู่ในกรงขนาดใหญ่เท่านั้นเองนะครับส่วนทางสมาพันธ์รัฐสวิตนะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการนะครับบริหารอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งชนิดสัตว์ป่าครับแล้วก็พืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์เช่น ขออภัยครับหรือไซเตสนั่นเองครับพร้อมกับมีมติครับให้ประเทศไทยเนี่ยต้องดำเนินการควบคุมครับการค้างาช้างในประเทศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเช่นการออกกฎหมายคุ้มครองการออกกฎหมายจัดระเบียบงาช้างและการอนุญาตค้างาช้างเป็นต้นนั่นเองครับพร้อมกันนี้ครับยังกำหนดนะครับกรอบของระยะเวลาเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2558 นะครับซึ่งหากประเทศไทยยังไม่สามารถดำเนินการได้ตามข้อกำหนดเนี่ยนะครับก็จะระงับการค้าสัตว์และพืชตามบัญชีไซเตสด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับประเทศไทยนะครับยังต้องรายงานผลความคืบหน้าต่อสำนักงานเลขาธิการไซเตสภายในวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2558 ด้วยและในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ทางกรมอุทยานครับยังมีกำหนดการจัดงานวันพิทักษ์ป่าขึ้นนะครับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งในวันดังกล่าวถือเป็นวันรำลึกถึงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการดูแลทรัพยากรธรรมชาติด้วยนั่นเองครับ
เรื่องของลิงเนี่ยที่บอกว่าลิงทำความเดือดร้อนให้ประชาชนก็คือ
ครับ
ขโมยของแย่งชิงหรือไปกัดประชาชนมี
ค่ะ
ใช่
เหตุการณ์ที่ผมเคยไปเขาใหญ่คุณผู้ชมไปสัมภาษณ์ น้าหมูพงเทพกระโดดชำนาญแล้วก็เห็นลิงเยอะมากเลยเรา
ค่ะ
ครับ
ถือขนมอยู่ก็เลยให้อาหารลิงขณะที่จะเงื้อให้อาหารลิงปุ๊บเจ้าที่เขาใหญ่บอกว่าคุณบ๊วยอย่าให้อาหารลิง
ครับ
เพราะเราเป็นคนส่งเสริมให้ลิงดุและทำร้ายประชาชนคืออะไรอ่ะไม่
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจ เราก็งงเขาบอกว่าถ้าเกิดเราให้อาหารลิงเนี่ยเท่ากับว่าลิงไม่ต้องหาอาหารเอง
ครับ อ่า
และอาหารของมนุษย์แต่ละอันเนี่ยมันอร่อย
โอ
มันเต็มไป้ด้วยผงชูรสซึ่ง
ครับ
ตามปกติร่างกายของสัตว์ทุกประเภทในโลกใบนี้เนี่ยต้องการเกลืออยู่แล้ว
อืม
อืม
ยิ่งกินเกลือที่มันอร่อยเป็นผงชูรสแล้วเขาก็จะไม่กินเกลือธรรมชาติเพราะฉะนั้นเขา
โอ้ ครับ
อืม
จะมาคอยดูว่าครับแบบคือจะมาแย่งอาหารมนุษย์
อ่าอ่า
คอยจะมาเอาอาหารของเรา
พอไม่ให้ก็แย่งไงเคยได้ไงแล้วพอไม่ให้ก็แย่งเพราะฉะนั้นผมเห็นเลยว่าผมเป็นต้นเหตุอันหนึ่งที่ทำให้ลิงทำร้ายคนเหมือนกันเพราะฉะนั้น
เป็นความเคยชินเออ ครับ
อืม
ก็แน่นอนว่าหยุดครับอย่าให้อาหารลิงง่ายมากนะครับปัญหานี้เริ่มต้นจากตัวเองก่อน
อืม
ค่ะ
ครับ
ปัญหาต่อไปไม่ใช่ปัญหาครับข่าวต่อไปเรียกได้ว่าเป็นสิทธิพิเศษของ Mono 29 นะครับมีการพูดคุยนักบินอวกาศเป็นที่มาของหัวข้อที่เราคุยในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นนักบินอวกาศสาวคนแรกของประเทศไทยโหน่าภูมิใจไหม
เนาะ
อืม
จากการคัดเลือกกว่า
ภูมิใจ
500,000 คนในโลก
ว้าว
ค่ะ
ใบนี้ครับผู้ชมครับมีผู้ที่ผ่านเข้าเลือกมา 64 คน
อ่า
แล้วก็ผ่านจริงได้ขึ้นไปนอกโลกเนี่ย 23 คน
สุดยอด
อืม
จากโครงการ X Apollo Space Academy โครงการที่คัดเลือกผู้มีความแข็งแกร่งจากทั่วโลก
ค่ะ
ขนลุกเลยอะ
เนาะ
อ่า
ภาคภูมิใจแล้ววันนี้ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไปพูดคุยกับคุณพีรดาเตชะวิจิตรมาโดยคุณชุตินาถพงษ์ทองวัฒนาครับ
ครับ
มิ้นก็เคยเป็นณจุดนั้นและเคยรู้สึกเหมือนกันว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไกลมากแบบคนไปเหยียบบนดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องที่แบบมันไม่มีทางจะเข้ามาใกล้เราได้เลยจนกระทั่งวันหนึ่งที่ตัวเองได้มีโอกาสไปสัมผัสกับคนที่เขาไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนเหมือนเราเขาก็เหมือนกันคือมันมีทุกอย่างเหมือนกันมีความคิดอะไรไม่ได้แตกต่างกันทำไมเราจะไปยืนตรงจุดนั้นบ้างไม่ได้
หลายๆ คนคงมีความคิดอย่างผู้หญิงคนนี้ที่มองว่าอวกาศเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ก็มีคนอีกไม่น้อยนะคะ ที่ฝันอยากจะไปท่องอวกาศเหมือนกับนีล อาร์มสตรอง ที่ไปเหยียบดวงจันทร์เป็นคนแรกของโลก แต่การจะไปเที่ยวเปลือกโลกนั้นยังคงมีข้อจำกัดอยู่หลายด้าน ดังนั้นความท้าทายที่ผ่านเข้ามา จึงทำให้นักบินหญิงคนนี้ตัดสินใจก้าวเข้าสู่โลกของนักบินอวกาศ
เท่าที่มิงรู้เนี่ยการเป็นนักบินอวกาศได้เนี่ยมันยากมากมันต้องฝ่าฟันหลายอย่างหลายจุดคุณต้องมีความแข็งแกร่งแข็งแรงพร้อมทุกด้านทั้งด้านสมองสติปัญญาแล้วก็เรื่องของความอดทนของจิตใจนะคะความแข็งแรงของร่างกายคือต้องมีครบเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเป็นมากแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้เป็นแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยประเทศไทยเนี่ยถ้ามีโอกาสสักครั้งที่เขาจะส่งใครไปอวกาศเนี่ยก็อยากจะเป็นคนนั้นอยากจะทำทุกอย่างเหมือนกันอยากจะพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยเราก็พยายามนะเราก็พร้อมนะทางด้านสติปัญญาทางด้านความเข้มแข็งทางด้านจิตใจร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ได้ไปอวกาศเหมือนกัน
แรงจูงใจอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เธอตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ X Apollo Space Academy คือเธออยากตามรอยเท้าของนักบินเกาหลีใต้อย่างยีโซยอน ที่เธอยกย่องว่าเป็นไอดอล
คนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แล้วก็เขาที่เขาเป็นไอดอลมิงเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนแรกของประเทศเขานะคุณยีโซยอนนะคะเป็นคนเกาหลีใต้ถามกับเขาเหมือนกันว่าเอ้ยเขาแบบเขาพยายามมากเลยนะที่มาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเอ้ยเป็นไอดอลว่าเอ้ยผู้หญิงก็เป็นคนแรกของประเทศได้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกคนนึงก็คือเป็นดรแฟรงกินชางดิอาสนะคะ คนนี้เนี่ยเป็นคนคอสตาริกาคือที่ประเทศคอสตาริกาเนี่ยไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการส่งคนไปอวกาศเหมือนกันนะคะเหมือนประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีเทคโนโลยีอะไรหรือว่าทำวิจัยด้านนั้นโดยตรงมีสถิติการบินสูงสุดคือ7 flight ค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้แบบคนนี้พยายามมากในการที่แบบมีความฝันในการที่จะเป็นนักบินอวกาศแล้วก็มุ่งมั่นจนทำได้สำเร็จจริงๆ
ครอบครัวถือเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้นักบินหญิงคนนี้ประสบความสำเร็จ แม้ว่าการปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งจะมีความเสี่ยงและต้องใช้ระยะเวลานาน
คุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยปิดกั้นที่อยากจะทำอะไรหรือว่าอยากจะรู้อะไรหรือว่าอยากจะไปเรียนไกลๆหรือว่าไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้คุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยเป็นคนที่ ห้ามหรือว่าห่วงเท่าไหร่ก็บอกว่าโอเคไปได้เลยถ้าอยากจะไปเจอโลกกว้างอยากจะไปเห็นอะไรก็ไปได้
ปัจจุบันว่าที่นักบินหญิงที่กำลังจะไปท่องอวกาศ ยังคงมุ่งมั่นกับการเป็นวิศวกรดาวเทียมที่ควบคุมดาวเทียมไทโชเครื่องแรกของประเทศไทย นักบินจาก 62 ประเทศทั่วโลกต้องคัดเลือกให้เหลือเพียงแค่ 23 คนที่จะไปท่องอวกาศด้วยตาของตนเอง มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะคะคุณผู้ชม แต่อะไรที่ทำให้เธอได้รับการยอมรับจาก X Apollo จะได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนจากชาติไทยไปท่องอวกาศ อย่าลืมติดตามได้จากรายงานครั้งต่อไปค่ะ ชุตินาถ พงษ์ทองวัฒนา โมโน 29 รายงาน
เย
นะครับที่ทำให้เราได้เห็นเลยว่า
่ ครับ
อืม
โอ้โหสร้างแรงบันดาลใจมากนะ
อ่า
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าคุณพีรดาเนี่ยเขาค้นหาก่อนแล้วเขาก็เจอไอดอลคนที่กล้าที่จะฝัน
อืม ใช
ค่ะ
่
เขาก็เลยกล้าที่จะฝันตาม
อ่า
สุดท้ายแล้วก็เป็นจริงไง
นี
เนาะ
พอกล้า
่
ประสบความสำเร็จ
ที่ฝันไม่จำเป็นต้องฝันแค่ในโลกฝันนอกโลกก็ได้
อ่าอ่า
ใช
สุดยอ่ด
ไม่จำกัดแค่เรื่องของเป็นผู้หญิงหรือข้อจำกัดทางร่างกายมันสามารถไปถึงได้แค่เรากล้าที่จะฝันครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าน้องพิรดาเวลาไปถ่ายรูปต่างๆเห็น
ครับ อืม
ไปต่างประเทศอวกาศอะไรเงี้ยน่าจะหนาวนะ
อ่าอ่า ทำไม
ก็เวลาถ่ายรูปแต่ละรูปเห็นฟันออกปากทุกรูปเลย
เขามีความสุข
บางทีฟันเขาเป็นอย่างนั้นไหม
เขายิ้มออกมาแบบมีความสุขไ
ฟันเขา
อ๋อฟันกระต่ายฟัน
ง
ฟันกระต่ายอย่างนี้อื้อหือ
กระต่ายฟันกระต่าย อ่ะมาดูสิครับข้อมูลที่คุณผู้ชมคุยกับเรานะครับชอบอยากจะไปไหนครับมีดาวพลูโตเพราะหนู
อ่า
ครับ
คือเซราพลูโต
เซเลบพลูโต
ดาวอังคารอย่างนี้นะครับ
มีอันนึงบอกอย่าไปดาวพระศุกร์
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าสนุกมาก
นี่ไง สุดแสนอำไพ
ละครไหม
ดาวพระศุกร์สุดแสนอำไพ
คุณครับอันนั้นเป็นละครครับน่ารักนะ
แล้วรู้ปีเกิดของคนที่ส่งมาด้วยนะว่านานมาก
มีดาวศุกร์วีนัสมีอะไรครับอันนี้อันสุดท้ายที่เราจะอ่านในช่วงนี้นะ
อ่า คุณเกม
เมอร์คิวรีค่ะ
โอ้ เมอร์คิวรีนะ
ครับ
เดี๋ยวปิดท้ายช่วงนี้ไปด้วย
อ่ะ
Price Update นะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของ Top 5 เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะที่จะช่วยคุณประหยัดไฟได้มากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาอยู่กันต่อกับ M Thai Buster ค่ะ
ครับ
อลิสวันนี้สวยมากนะคะ